เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรม Big Cleaning ตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม เพื่อเฝ้าระวังป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา ณ ตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม นางพิชพัฒน์ ธีรศาสตรานนท์ นายธัญสุต บริหารธนวุฒิ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ร่วมกิจกรรม Big Cleaning ตลาดสดเทศบาล ตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดมหาสารคาม โอกาสนี้สมาชิกสภาเทศบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมด้วย ตามที่จังหวัดมหาสารคามได้ออกประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม เพื่อกำหนดมาตรการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และพื้นที่เฝ้าระวัง โดยมีมาตรการให้หน่วยงานที่มีตลาดสดในการควบคุมดูแล ต้องจัดให้มีการทำความสะอาดตลาด ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ รวมถึงการจัดระเบียบทางเข้าออกตลาด จัดบริการเจลแอลกอฮอล์ เฝ้าระวังตามมาตรการ เทศบาลเมืองมหาสารคามจึงได้จัดกิจกรรม Big Cleaning ตลาดสดเทศบาลประจำเดือนสิงหาคม 2564 ขึ้น เพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชนที่มาใช้บริการตลาดสดเทศบาล ผู้ประกอบการมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง มีความตระหนักรู้เกี่ยวกับโควิด-19 อย่างถูกต้อง สำหรับการทำความสะอาดตามมาตรการเฝ้าระวัง มีกิจกรรมประกอบด้วย ทำความสะอาดตามท่อระบายน้ำ ทำความสะอาดพื้นร่องระบายน้ำ บริเวณร้านค้าให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีมาตรการให้แต่ละร้านทำความสะอาดร้านค้าของตนเอง มีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการลูกค้าและปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA โดยเคร่งครัด อีกทั้งยังช่วยกันรักษาความสะอาดภายในตลาดให้มีสุขลักษณะที่ดี ไม่เป็นแหล่งแพร่กระจายของเชื้อโรคต่างๆด้วย